สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BLJourney Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแกงส้มชะอมกุ้งนะคะ ซึ่งฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันยากใช่ไหมคะ แต่ว่าเรามีผู้ช่วยในการทอดไข่ชะอมก็คือเจ้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำแกงส้มนี่เราจะมีน้ำแกงส้มรอยไทยนะคะ เป็นน้ำแกงส้ม UHT สำเร็จรูปเลย คือเราสามารถเทลงมาในหม้อแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ตามที่ต้องการได้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการเมื่อกี้เตรียมอาหารเตรียมของเรียบร้อยแล้ว ของที่ต้องใช้นะคะ ก็จะมีชะอม นี่นะคะ นี่ก็เด็ดไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้จะให้ลูกมาช่วยเด็ดแต่ว่าไม่ไหว เบลล่าบอกว่ามันเหม็นมากเกินไปหนูทนไม่ได้จริงๆนี่ก็เป็นชะอมนะคะที่เด็ดแล้ว แล้วก็มีไข่นะคะ รอบนี้ใช้ไข่ไก่นะคะ3ฟองนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา แล้วก็นี่เราจะใส่มะนาวเข้าไปนิดนึง แล้วก็เนื้อสัตว์นะคะนี่จะใช้กุ้งนะคะ ผักอันอื่นก็ไม่ใส่ละกัน เพราะเรามีชะอมอยู่แล้วเดี๋ยวมาทำชะอมกันก่อนนะคะ ก็ตอกไข่นะคะ3ฟอง แล้วก็ปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลา ตามชอบเลย บางคนอ่ะเขาบอกว่าเขาใส่กะปิอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูโอเคนะ ใส่มะนาวลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ชะอม ชะอมอันนี้ก็ตามความชอบเลย บางคนชอบเยอะชอบน้อยต่างกัน ชอบเยอะหรือชอบน้อย
ได้ใส่ได้ใส่ไป
ใส่หมดเลยเนาะ บางคนบอกว่าจะกลายเป็นชะอมผัดไข่อะไรระหว่างที่รอวอร์มเตา เราก็มาทำน้ำนี่กันดีกว่า แกะกล่องรอ น้ำ
น้ำส้ม
แกงส้มพร้อมปรุงนะคะ เขาบอกว่าแค่เติมผักและเนื้อสัตว์ก็ทานได้เลยนะคะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นน้ำแกงส้มแบบมีเนื้อปลาอยู่แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง ทำไมต้องตัดสองข้าง มันจะได้ไม่กระชอก ว้าว ทำไมเราถึงไม่เขย่าก่อนนะ กล่องเดียวไม่พอนะคะ เฮ้ยกลิ่นดีมาก
ข้นเหมือนกัน
ข้นข้นข้นอยู่ กล่องหนึ่งนะคะ ปริมาตรประมาณ 250 ml ยังเทกันไม่เสร็จ แต่ว่าเตาบอกว่าพร้อมแล้ว เราก็มาทำเตากันก่อน นี่นะคะจะเอาไอ้ตัว นี้ออกมาก่อน น้องเขาไหวแล้วก็ ปึ๊บ จะทำยังไงให้มันถนัด
มันไม่แค่นั้นแหละแต่อันนี้มันร้อนเลยยกมายาก
แค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเทค่ะ ระวังมือนะคะเราวอร์มเตากันแล้วเตามันก็จะร้อนนะคะ ตามสูตรคือ180 องศา10 นาทีแต่ว่าอันนี้ไม่เคยทำมาก่อนกับสูตรนี้เพราะฉะนั้น
ก็ลองทำไปแล้วลอง
เราต้องลองแง้มๆมาดูด้วยเนาะ ว่ามันโอเคไหม ปรับเวลาเลยค่ะ
ห้าก่อนดูสภาพ
ได้เลย ระหว่างรอไข่ก็เหมือนเดิมมาทำแกงส้มให้เสร็จ อันนี้เราใช้เนื้อสัตว์เป็นเนื้อกุ้งนะคะจะใช้เป็นกุ้งแบบกุ้งยังไม่แกะก็ได้นะก็สวยดีแต่ว่า ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจแกะนั่นเอง แล้วก็เปิดไฟนะคะ 60พอ อันนี้ใช้เตาเสี่ยวมี่เหมือนเดิมเราว่ามันดีแหละ กลิ่นจะอมแรงมากอันนี้ก็คือเฮ้ยลืมชิม
นี่ได้ไหมว่ามาจากไหน
อะไรนะคะ
หม้อทีฟาว
หม้อทีฟาวเฮ้ยหม้อ
สีพิงค์
อวดหม้อก่อนสีพิงโกนะคะมีทั้งหม้อในเซ็ตมีหม้อ1ใบมีฝามีกระทะทอด1กระทะผัด1แล้วก็มีตะหลิวให้ด้วย 2 อัน
โกล สองเป็นหกชิ้นชุดหกชิ้น
ใช่เป็นเซ็ต6ชิ้นของทีฟาวนะคะน่ารักมากได้มาจาก JD Central นะคะ ซื้อนะคะไม่ใช่สปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น
ประมาณลดแล้วเหลือ 1,700กว่าบาทราคาเต็มมันเขาบอกว่า7,000กว่าลดเหลือ1,900แต่ว่าไม่รู้ราคาเต็มเราก็ไม่เชื่อ
แล้ว ใช่ ขอแอบชิมหน่อย รสชาติใช้ได้เลยโอเคเลยคือมีความเข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นปลาด้วย เดี๋ยวเรามารอไข่เจียวไข่ชะอมกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาระหว่างนี้เราก็จะทำตัวน้ำแกงส้มรอนะคะโอเคตอนนี้น้ำแกงส้มนะคะเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไป
รอ
อย่างที่บอกใครมีอะไรก็ใส่ไปเลยตามสบายเราทำกินเองนะคะ กุ้งเราซื้อกุ้งฟรีซมาใช่ป่ะเวลาก่อนใช้ก็ล้างก่อนนะคะ จริงๆแล้วกุ้งสดๆมันก็จะดีกว่าแหละ กลิ่นดีไหมกลิ่นดีเนาะทั้ง ไข่ชะอมนี้ก็แบบ กลิ่นไปทั้งบ้านเลย อันนี้ถึงไหนละ
อีก50 วิตักกุ้งมาโชว์นะ
ตักกุ้งโชว์ ประมาณนี้ กุ้งเล็กจัง ลืมเผื่อความหดของมัน ค่ะ พอละพักก่อนเสร็จแล้วนะคะสรุปว่าเราทำไปทั้งหมด9นาทีด้วยกัน
เอา
ซึ่งหน้าตาก็ประมาณนี้โอเคแล้วล่ะเนาะเพราะว่าหน้าตาโอเค
เดี๋ยวมันจะเกรียมไปกว่านี้
ใช่ใช่ไม่อยากให้มันเกรียม
มันต้องสุกมากเดี๋ยวลงหม้อไปอีกหน่อยหนึ่งก็ร้อนๆพอได้อยู่
โอ้ยร้อนมาก อันนี้ด้วยความที่ตัวเขาเรียกว่าอุปกรณ์เสริมมันพอดีเราก็เลยจะใส่ตัวด้ามจับไม่ได้นะคะ ร้อยแล้วนะคะออกมาจากเตาได้ โดยสวัสดิภาพมาดูความข้างในกันว่ามันสุกไหม ดูตรงกลางดีกว่า สุก แล้วถามว่ามันติดกระทะไหม ติด ติดแต่ว่าไม่มากขอดูหน่อยติดอ่ะ ติดหนึบเลยอ่ะ
อ้าว นี่ควรจะฉีดสเปรย์น้ำมันที่กระทะ
ที่กระทะใช่ป่ะก็ได้แหละ ไว้ลองใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรอย่าไปกลัว ก็หั่นนะคะชอบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กยังไงก็หั่นมา มีดนี้มันเป็นมีดอะไรนะมีดไว้กิน ABS นะคะมันจะไม่ได้คมมากแต่เราตั้งใจเอามีดนี้มาใช้เพราะว่า มันจะได้ไม่ทำให้ไอตัว หม้อมันเสีย อ่ะมาดูความโอ้ยติดอ่ะติดหนึบมาก ตายละ
อาย
ก็เอาอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ ใส่เข้าไปเลยเนาะใน
อืม
หม้อ แกงส้มนะคะ อุ้ย อุ้ยอ่ะ เวลาล้างนี่ก็น้ำตาไหลเล็กน้อย ไม่เป็นไรมันแช่ไว้ได้แช่แล้วก็ ค่อยล้างเนาะอย่าขัดแรงนะคะเพราะจะขัดแรงไอ้พวก
ลอกมา
หม้อมันลอกใช่ไม่ดีเลย มันจะอันตรายด้วยเวลาที่เรามาทำอาหารกินน่ะ ติดแบบจนไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้ว ขอบข้างๆสวยงามมาก เดี๋ยวเปิดไฟสักนิดนึงนะคะ
อืม กดลงมานะ
อ่าฮะ เปิดไฟแรงไปเลย สวยงามอ่ะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ โอไหมก็โออยู่เนาะ เดี๋ยวเรารอให้มันสุกแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยขอชิมอเกนหลังจากที่เราเติมแกงส้มเอ้ยเติมชะอมเข้าไปแล้ว โอเค ดีมาก อร่อยมาก โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะคะทำแกงส้มชะอม แกงส้ม กุ้งชะอมด้วยหม้อทอดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะทำอาหารอะไรกินเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ บ๊ายบาย